เป็นเรื่อง ภาพมุมสูงบ้านหนองหอยใหม่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่สวยงามธรรมชาติอย่างดีมีจุดชมวิวสูงที่สุดของอำเภอแม่แจ่มเห็นพื้นที่เกษตรบ้านเรือนสวยงามแต่โดรนบินสูงโดนลมพัดแรงร่วงไม่เป็นท่าลงพื้น มาดูภาพแนวราบบ้านหนองหอยใหม่ไร่กะหล่ำปลีชาวมงไกลสุดลูกหูลูกตาจ้างชาวไทยใหญ่มาเก็บเกี่ยวผลผลิตตัดยอดกะหล่ำปลีที่ม้วนเป็นทรงกลมย่อนลงตะกร้าวิธีการขนไม่ธรรมดาเชือกผูกตะกร้าโยงมาที่หัวตรงหน้าผากคอต้องแข็งขาต้องแกร่งเดินผ่านเส้นทางลำบากคับแคบลาดชันมายังรถแล้วจัดวางเรียงเป็นระเบียบขนไปขายที่ตลาดกะหล่ำปลีคือชีวิตของชาวมงปีนี้ขายส่งกิโลกรัมละ5 บาทรถคันนี้บรรทุกได้ 2,000 กิโลกรัมรับเงินหมื่นส่วนนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามานั่งชมวิวสวยกินก๋วยเตี๋ยวดูคนทำงานยามเช้าอากาศดีที่เที่ยวเชิงธรรมชาติรู้วัฒนธรรมชีวิตชาวมงนอนพักเต็นท์ที่กางไว้รอนับร้อยหลังริมไหล่เขาหรือจะนอนบ้านโฮมสเตย์ก็ยังได้ตื่นเช้าสาวสาวเดินเล่นท้องหิวกินก๋วยเตี๋ยวดูวิวสวยๆแล้วถือตะกร้าใบน้อยไปเด็ดสตรอเบอรี่ที่ปลูกไว้มากมายอยากจะถ่ายเซลฟี่ตามสะดวกชอบใจก็ซื้อกลับบ้านของขายสไตล์มงมีหลากหลาย หน้าหนาวดอกไม้สีสวยบานเบ่งถ่ายรูปสักหน่อยหรืออยากสนุกนั่งหลังช้างก็มีไว้บริการหน้าหนาวนี้สนใจไปเที่ยวหนองหอยใหม่สบายใจสบายกระเป๋าแน่นอนเจ้าพระยาท่าพระจันทร์รายงาน